OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Kevin De Bruyne นะครับผมตัว Show Time นะ Show Time ล่าสุดจะเป็นเวอร์ชันนี้ มี skill เทพนะฮะ โอเค ถ้าเทียบกับตัวเก่าที่เป็น Show Time เหรอ ผมว่ามันก็สูสีกันนะ เพราะว่ามี skill เทพที่เหมือนกันเลยก็คือ Visionary Pass เหมือนกันนะมี skill เทพเหมือนกัน เพิ่ม skill ได้ทุกอย่างคล้ายๆกัน แต่ตัวล่าสุดไม่มี boost มี boost ตัวเก่าไม่มีนะลงทีม 100 โอ้โหติด boost 102 เท่ากันเลยว่ะ เท่ากันเลยว่ะ ต้องบอกว่า Show Time ชุดนี้เนี่ย overall ไม่ได้สูงนะ overall ไม่ได้สูงนะ ถ้าจะดีก็มี boost เสริมนะ มี boost เสริมแอบสูสีว่ะ แอบสูสีว่ะนะ ตัวเก่าไม่มี boost นะ แต่ก็102เลย กลางรุกเหมือนกัน สไตล์เดียวกันนะ เกมรุกตัวเก่า เลี้ยงบอลและบอลกับตัวล่าสุด จ่ายบอลตัวเก่าดีเยอะถ้าดูส่วนบนโดยรวมเนี่ย ตัวเก่าดีกว่า ก็ชัดเจนอยู่นะ ตัวเก่าดีกว่าจริงๆ ตัวเก่าดูดีกว่า ถ้าดูส่วนล่างเหรอ โอ้โห คือเกมรับโดยรวมตัวเก่าแต่ไม่ได้เยอะ แต่ส่วนล่างไม่ล่าสุดกินเรียบเลยว่ะนะ พลังการยิง speed ต้น โอ้โห balance แข็งแกร่ง โอ้โห คือ stat อะ แม่ง คือส่วนบนเนี่ยต้องบอกว่าส่วนบนเนี่ย ตัวเก่ามันถ้าจะดูดีกันจริงๆ ก็น่าจะเป็นหาช่องนะฮะ หาช่อง บวก8นะฮะ พวกเลี้ยงบอลจ่ายบอลเงี้ยตัดกันได้ หาช่อง โอ้โห แต่ข้างล่าง เชี่ย ความเร็วจากเดิมที่ 77 มาเป็น 87 เร็วขึ้นเยอะนะ ยิงแรงขึ้น balance แข็งแกร่งดีขึ้น ถ้าจะลดลงก็จะมีแค่จ่ายบอลที่ลดลงนิดหน่อย แล้วก็หาช่อง โอ้โห โอ้โห ถามว่าตัวไหนดีกว่ากันเหรอ ล่าสุดถามว่าขาดไหม ผมว่ามันก็ออกไม่เชิงว่าขาดมาก แต่ก็ถือว่าต่างอยู่นะ ต่างพอสมควรอะ ต่างกันพอสมควรอยู่นะ มี skill เทพเหมือนกัน จ่ายบอลเนี่ยตัวเก่า หาช่องตัวเก่า นะครองบอล นะแล้วข้างล่างทั้งหมดตัวใหม่ และมี boost เสริม boost คู่ โอ้ให้ตัวใหม่ว่ะ แล้วถ้าเทียบกับฟีเจอร์ที่ขึ้น103ล่ะ ตัวนี้คือฟีเจอร์ที่ขึ้น103นะ ปรับไม่ติด boost 102โอ้โห สู้ไม่ได้ รู้สึกว่า Showtime จะดูดีกว่าป่ะ นะ รู้สึกว่า Showtime จะดูดีกว่า คือตัวฟีเจอร์เนี่ยได้หาช่องบวก6 Showtime ได้ครองบอลโดยรวมโอ้โห16จ่ายบอลอีก นะ และฟีเจอร์เขียวได้จบสกอร์ได้ความโค้ง แต่คนละสไตล์กันนะต้องยอมรับ ฟีเจอร์เขียวจะหาช่องจบสกอร์ดีกว่า แต่ถ้าโดยรวมจริงก็ส่วนบน ต้องให้ตัวล่าสุดว่ะ ให้ Showtime ว่ะ ข้างล่าง Showtime กินขาด นะถ้าติด boost ล่ะ โอ้ยได้ข้างล่างเหรอ ติด boost เหมือนจะได้ข้างล่างว่ะ พอติด boost ปุ๊บข้างล่าง ก็สูสี ไม่ได้ต่างกันเยอะ นะอันนี้ไม่รวม boost เสริมของ Showtime โอ้โห ตัวฟีเจอร์103ก็ไม่แย่ เป็น hole player หาช่องจบสกอร์ดี แต่ถ้าโดยรวมจริงก็ล่าสุดว่ะ ล่าสุดว่ะ หมดหรือยังเต็มร้อยที่ น่าจะ work work เจียมๆ ตัวนี้ล่ะ101ไม่น่าไหว นะ ตัวนี้หาช่องได้เปิดบอลได้จบสกอร์ แต่ล่าสุดได้เลี้ยงบอลมาเยอะมาก ข้างล่างกินเรียบ ติด boost ว้าว ว้าว เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ถ้าดูส่วนบนนะ ถ้าติด boost นะ ผมให้ตัวฟีเจอร์ ฟีเจอร์ดูดีกว่าเลย โดยรวมดูดีกว่าเลยทั้งจ่ายบอลนะเสียแค่ครองบอล โอ้โห แต่ข้างล่างแหมข้างล่างในเรื่องความเร็วอะล่าสุดจะได้ความเร็วมาเยอะ นะฮะแต่แล้วก็มี skill เทพ เฮ้ย แม่ นะฮะแม่แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เป็น hole player 100เหมือนตัวฟีเจอร์เขียวทั่วไปคือหาช่องจบสกอร์ดี นะแต่ข้างล่างตัวล่าสุดกินเรียบครองบอลล่าสุดถ้าติด boost ติด boost มันก็บวก3คือมันบวกเยอะอะ boost ของฟีเจอร์เขียวอะมันบวกเยอะ มันบวกอย่างละ3เลยไง นะดูดิ โอ้โห จากลบเป็นบวกได้คิดดูดิ ball control -2มาเป็นบวก1ได้อะนะ แต่ถ้าโดยรวมจริงก็ต้องล่าสุด เพราะว่ามี boost เสริมบวก skill เทพ แต่ฟีเจอร์เขียวถ้าติด boost ถ้าฟอร์มเองจริงอะไม่แย่ แต่มันก็ต้องรอฟอร์มว่ะ ต้องรอฟอร์ม ยิ่งถ้าแบบ ไม่ได้เล่นแล้วอะแบบถ้าแบบอยู่สโมสรอื่นแล้วฟอร์มไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ฟีเจอร์เขียวนี่เล่นยากเลย ไม่ถือว่ายากหรอกแต่ stat มันก็จะอยู่แค่101ไง มันไม่ติด boost ง่ายๆนะ boost จะไม่ติดแต่ Show Time มันติดตลอดเวลาเนี่ยนะ Show Time มันติดตลอดเวลา ส่วนตัวอื่นๆก็ ไม่น่าเท่าไหร่ไม่สักเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ถ้าจะเป็นดีๆหน่อยก็ตัวนี้ ตัวนี้เท่าไหร่102อุ้ย ตัวนี้แอบดูดีนะ หาช่องเปิดบอล ถ้าดูโดยรวมส่วนบนเนี่ย ผมให้ฟีเจอร์ว่ะ ให้ฟีเจอร์ นะ แต่ถ้าข้างล่างเหรอ โอ้โห ข้างล่าง ล่าสุดแม่งเอาความเร็วมาแบบเยอะมาก ล่าสุดข้างล่าง บวก skill เทพ โอ้โห ยังไงฟีเจอร์ก็สู้ Show Time ไม่ได้จริง เพราะว่ามี skill เทพนะ แล้วก็ stat หลายๆอย่างมันก็โอ้โหนะ โอเค ล่าสุดคือดีสุดแล้วสำหรับเดอบรอยนะฮะ ก็จัดกันไปแต่ overall รวมไม่ได้เยอะในชุดนี้ นะเต็มที่103เต็มที่103หรือว่ามี104เดี๋ยวเช็คสูตร อันนี้ยังไม่ได้เช็คสูตรเลย Kevin De Bruyne นะฮะ แต่ก็อยู่ประมาณนี้แหละ นะ103เพราะว่า overall ตรงหน้าปกมันนะ98นะ ปกติมันต้องแบบ99อะไรเงี้ยนะก็จะมี104แค่อีซักคนเดียวนะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.